คลิปนี้จะมาอธิบาย ลงลึกให้ชัดขึ้น เกี่ยวกับ อภิลักษ์ที่สอง ที่ประชาชนถูก ยกระดับ มามีมูลค่า ตัวของท่านเอง ซึ่งที่นี่เซตไว้ท่านละ 20 ล้านบาท นะ ก่อนที่ท่านจะได้ 20 ล้านบาท นะ ท่านก็จะต้อง ทำอันแรกก่อน ซึ่งอันแรกจะ 72,000 อันที่สอง 10 ล้าน อันที่สามก็ 10 ล้าน จะมี 3 ระยะอย่างนี้นะ เกี่ยวกับ เงิน เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับการลงทุน แต่ครั้งนี้จะเป็นการลงทุนที่ใช้ อำนาจธิปไตย ที่ท่านมี มาลงทุนโดยเป็นเจตจำนง คือท่านมีอำนาจธิปไตยเหมือนท่านมีทุนอยู่แล้วอ่ะ มีต้นทุนอยู่แล้วเป็นอำนาจธิปไตยที่ร.7ให้มาในวันที่ 2 มีนา แต่ท่านใช้กันไม่เป็นเลย <laughs> ถึงแม้ท่านได้เข้าคูหาเลือกตั้ง ท่านก็ไม่ได้ใช้อำนาจธิปไตยนะครับ ท่านแค่เป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยเหมือนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ แล้วก็อนุญาตให้ พรรคเบอร์นั้นเบอร์นี้ท่านจึงเข้าคูหาไป อนุญาตให้พรรคนั้นพรรคนี้ใช้ลิขสิทธิ์ใช้ลิขสิทธิ์ของท่านคือใช้อำนาจของท่านอ่ะ เมื่อเขาได้ไปแล้วเนี่ย เช่นเป็นรัฐบาลแล้วเขาก็ได้หนึ่งดุล แล้วก็รัฐสภาก็มีหนึ่งดุล ศาลก็มีหนึ่งดุล ทั้งศาลทั้งรัฐสภาและนายกที่มีกันคนละดุลเนี่ยเป็นสามดุลเนี่ย ก็เอาไปจากประชาชน โดยตัวรัฐธรรมนูญอ่ะรัฐธรรมนูญมันบอกเองตัวรัฐธรรมนูญมันก็บอกมันไม่บอกไม่ได้นะเพราะรัฐธรรมนูญมันเป็นแค่กระดาษกับหมึก อยู่ๆจะไปสั่งให้ศาลเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ รัฐสภาเป็นอย่างนั้นให้นายกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันสั่งไม่ได้ มันสั่งได้ก็เพราะมันเอาอำนาจมันต้องอ้างประชาชน กระจายนะประชาชนท่านจงภูมิอกภูมิใจ นะไม่มีใครมาบอกท่านตรงๆแบบที่ผมบอกนี่หรอก นะ เมื่อเราแจกให้อำนาจท่านมาแล้วน่ะ ท่านใช้ไม่เป็นไม่รู้วิธีใช้และไม่รู้ว่าช่องทางจะไปใช้ตรงไหน ท่านใช้กันไม่เป็นหรอก แล้วเวลาใช้ใช้เทคนิคชั้นสูงใช้อย่างไร ท่านก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องมีผู้รู้ต้องมีผู้รู้มาบรรลุก็มาบอกท่านต้องเป็นผู้ที่เป็นโสดาบันธิปไตยอ่ะ ท่านจึงจะเป็นติดเชื้อโสดาบันธิปไตยด้วย คิดว่าผมเป็นเชื้อโรค แต่เป็นเชื้อโรคที่ดี <laughs> เชื้อโรคมันระบาดไงระบาดเร็วผมก็อยากให้มันระบาดไปทั้งประเทศอย่างรวดเร็วเนี่ย ภายใน1 เดือน ควรจะได้40 ล้านเสียง ทุกคนติดเชื้อผมแล้วก็จะต้อง ลงทุนเอาอำนาจที่เราเจตให้มาเนี่ยมาลงทุน โดยผ่านเจตจำนงท่าน เจตจำนงท่านก็จะส่งเป็นใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบเมื่อไหร่ก็ที่นี่ก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับรัฐธรรมนูญปี60ไม่อยู่รัฐบาลใหม่ก็ไป นะ แล้วเราก็เอาสี่พิหลักเนี่ยไปแทน นะสี่พิหลักไปแทนรัฐธรรมนูญนั่นเองนะโดยประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้นะ รายละเอียดยังไม่ลงนะลงรายละเอียดลงจะสนุก เหมือนเป็นหนังมหากาพย์ได้นะเป็นเรื่องหนึ่งเลยนะในการที่จะ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ตัวจริงที่จะเป็น ประเทศไทยที่เป็นมหาอำนาจนะ ในยุค AI อ่ะเนี่ยประเทศไทยตัวใหม่ตัวจริงเนี่ยจะเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ที่จะเป็นได้ก็ต้อง ทุกท่านนะที่มีอำนาจอธิปไตยที่ร.7ให้มานะ ต้องตื่นมาใช้โดยการใช้ ลงทุนด้วยเจตจำนงเอาเจตจำนงมาสั่ง นะใช้ อำนาจของร.7ที่มีเป็นอำนาจอธิปไตยนะของท่านนะสั่ง รัฐธรรมนูญเขาก็เอามาจากท่านนี่แหละครับ รัฐธรรมนูญอ่ะเขาก็เขียนบอก รัฐธรรมนูญเป็นกระดาษกับหมึกนะแต่เขียนบอกว่าเขามีอำนาจเนี่ยไปให้ศาลไปให้รัฐสภาไปให้นายกเนี่ยอย่างละดุลเนี่ยก็เอามาจากประชาชน ในรัฐธรรมนูญเขียนบอกอยู่แล้วนะ อำนาจเนี่ยเขามาตรา3น่าจะมาตรา3นะ อำนาจเนี่ยเอามาเป็นของประชาชนเอาไปจากประชาชนเนี่ยไปให้ศาล1ดุล ให้รัฐสภา1ดุลให้นายก1ดุล แต่ประชาชนมีกัน3ดุลทุกคนทุกคนมีอำนาจ3ดุลนะ แต่เขาไม่ให้ท่านใช้เข้าใจไหมประชาชนมีแต่เขาไม่ให้ท่านใช้ แต่ผมน่ะรู้เทคนิครู้วิธี เพราะผมจะมาบอกให้ท่านใช้เนี่ยนี่ไงกำลังมาบอกเนี่ย บอกให้ท่านแต่ก่อนเดี๋ยวท่านต้องรู้ก่อนท่านมีอำนาจสูงอำนาจสูงสุดของประเทศอยู่ที่ตัวท่านแต่เขาไม่ให้ท่านใช้เลยเขาให้แต่ท่านไป เข้าคูหาเลือกตั้งแล้วก็ไปเลือกเบอร์ไหนก็ได้ให้มันเอาอำนาจท่านไป1ดุล ก็คือไปในรัฐสภา พูดง่ายๆพูดชัดๆอย่างชาวบ้านฟังเขารู้เรื่องนะก็คือ ท่านไปเลือกเก้าอี้ให้เขานั่งในรัฐสภาแค่นั้นเองเข้าใจไหม ง่ายไหมเข้าใจไหม ง่ายไหมชัดไหม น่าจะนะ ประชาชนทั้งหลายที่ท่านไปเลือกตั้งน่ะ ดีดาดีใจไปเลือกตั้งน่ะ ไปเลือกเก้าอี้นะไปเลือกเก้าอี้เขานั่ง พวกที่พรรคการเมืองทั้งหลายมีสสสอบได้แล้วมีเก้าอี้นั่งพอนั่งปุ๊บพวกนี้จะยกมือละ แล้วมันไม่ได้ยกมือให้ประชาชนนะถ้าท่านไปเลือกมันอ่ะ ท่านจะไปให้เกียรติพวกสสนะ มัน ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนะ มันยกมือเพื่อนายทุนถ้านายทุนสั่งให้ยกมือมันต้องยกมือถ้ามันไม่ยกมือให้นะ มันก็ขับออก นี่คือรัฐธรรมนูญเขาเขียนอย่างนี้นะรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้ผมที่บอกว่ารัฐธรรมนูญมันเพี้ยนมันผิดประเทศไทยเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการ ท่านจะเก็บไว้ทำไมรัฐธรรมนูญแบบนี้เข้าใจยัง นะเข้าใจนะรัฐธรรมนูญมันไม่มีอำนาจมันเอาไปจากท่านนี่แหละครับ แต่คราวนี้ท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันที่ตายแล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง ดังนั้น ผมจึงเชิญชวนท่านมาลงทุนผมก็ลองฝึกหัดท่านใช้อำนาจที่ตายให้เป็นเนี่ย ท่านมีอำนาจแต่ท่านใช้ไม่เป็นผมจึงมาฝึกหัดนะให้ท่านใช้เป็นสักทีนะ เอาละใช้อย่างไรทำอย่างไรก่อนอื่นก่อนที่จะ ใช้เนี่ย มาใช้นี่เลยใช้เพื่อ ท่านจะได้มีทุนคนละ72,000 72,000นะ ท่านจะได้เร็วได้ก่อน นะได้แน่ๆถ้าท่านลงทุนด้วยเจตจำนงไม่ได้เอาเงินนะ เจตจำนงเอาเจตจำนงลงทุนก่อนเอาความตั้งอกตั้งใจความเข้าใจแล้วก็ตั้งอกตั้งใจจะลงทุนด้วยเจตจำนงส่งเป็นใบแสดงเจตจำนง นะแค่นี้เองส่งเป็นกระดาษเหมือนกับเลือกตั้งอ่ะท่านก็เข้าไป เอาบัตรประชาชนไปแล้วก็ ไปเลือก ส่ง บัตรเลือกตั้งไป นะ ถูกไหมครับท่านก็ไปเลือกตั้ง ส่งบัตรเลือกตั้ง ก็คือใบหนึ่งใบ A4 ของผมก็เหมือนกัน ท่านก็ต้องส่งใบ A4 คือใบแสดงเจตจำนงแต่ที่นี่ไม่ต้องจัดเลือกตั้ง เพราะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะ แล้วก็เราไม่ได้ใช้ตัวแทนเนี่ย เราตัวจริงตัวท่านเลยที่นี่เอาตัวท่านตัวจริงเลยที่ท่านเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวจริงก็เลยส่งใบแสดงเจตจำนงไง ท่านไม่ได้ไปเลือกตัวแทนนะงานผมเนี่ยท่านต้องเลือกตัวท่านเองเลือกตัวจริง เลือกตัวท่านนี่แหละไปเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ท่านไม่ต้องไปเลือกพรรคการเมืองนะ ไม่ต้องไปเลือกตัวแทนท่านเลือกตัวจริงเลือกตัวท่านไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะเป็นแบบนี้ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง เมื่อส่งใบแสดงเจตจำนง มากันทุกคนที่อายุ18ปีขึ้นไป มาถึง40ล้านใบคือว่าเอา40ล้านใบเป็นเกณฑ์ไม่เอาเต็มไม่ต้อง52ล้านเสียง นะ แล้วก็ไม่เอาครึ่งหนึ่งซึ่งประมาณสัก27ไม่เอา เอาแบบ ชัดๆชัวร์ๆนะเอาแค่40นะ ก็สวยแล้วใช้ได้ละ40ล้านเสียงนะ มัน40ล้านเสียงมันก็ คือเสียงข้างมากอ่ะมันเป็นเสียงข้างมากทั้งประเทศแหละว่าข้างมากเนี่ยเขาเอามาตรฐานสี่พิหลักไทยทำการเมืองโลกแล้ว นะเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นก็40ล้านเสียงทุกคนต้องส่ง ทีนี้วิธีส่งผมก็ให้ส่งอย่างนี้ อ๋อขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่โทรศัพท์เข้านะฮะก็ กำลังพูดถึง 72,000ที่ ประชาชนจะต้อง แสดงเจตจำนง รับผิดชอบก่อนแสดงเจตจำนง รับผิดชอบ โดยวินัยที่ท่านจะรับผิดชอบเนี่ย ไอ้10ล้านกับ20ล้านน่ะมันต้อง40ปีท่านต้องมีวินัย40ปี แล้ววินัยนี้ไม่ได้ยากลำบาก ไม่ได้ยากลำบากเหนื่อยยากไม่ใช่ เป็นวินัยของวิถีชีวิตปกติของคนยุคใหม่ที่ท่านจะไปอยู่ในโลกยุคใหม่ มีวินัยเป็นพลเมืองของโลกยุคใหม่ที่ประเทศไทยเป็น ต้นแบบ เป็นต้นแบบโลกเลย แล้วมีเมืองให้อยู่4สไตล์ นี่คือวินัยท่านท่านต้องหมุนเวียนในแต่ละเมืองเมืองแล้วไม่เกิน4ปีหมุนเวียนอยู่ นะฮะ แล้วท่านก็ต้องบริหารประเทศอีก ด้วย4ฐานะ ท่านมีฐานะ4ฐานะ1เป็น ประมุขฝ่ายปกครองต้องบริหารตำบลจังหวัดประเทศนโยบายของประเทศ นะภายใน1อาทิตย์อาทิตย์แรกของเดือนนะ อาทิตย์ที่2ท่านเป็นนักธุรกิจอาทิตย์ที่3ท่านเป็นเจ้าของกิจการที่ท่านชอบอยากทำอะไรงานอดิเรกชอบอะไรท่านก็ไปทำเป็นตัวเป็นตนเลยเพราะท่านมีทุนอยู่แล้วเพราะที่นี่ท่านได้10-20 ล้านนะ เพราะนั้นงานอดิเรกอะไรที่ท่านชอบท่านไปทำแน่นอน ท่านก็เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโปรเจกต์ ส่วนอันที่4ท่านเป็นแรงงานบริจาคเพราะว่า แรงงานมันขาด แล้วทุกคนจะต้องเป็นแรงงานบริจาคหมายว่า เดือนนี้ฉันเป็นแรงงานให้เพื่อน เดือนหน้า เพื่อนมาเป็นแรงงานให้เป็นการแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนแรงงานเพราะแรงงานมันขาดแต่ถ้าเผื่อว่าท่านทำงานในระดับสูง ก็ไม่ต้องท่านก็ จ่ายเป็นเงิน นะจ่ายเป็นเงินนะ หรือไม่ต้องเลยก็ได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีอะไรแต่ว่า ถึงเวลาที่จะต้องเป็นแรงงานบริจาค แล้วท่านไม่อยากมาไม่อยากทำท่านก็ต้องจ่ายเป็นจ้างแรงงานต่างชาติ จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ อันนี้ภาพนี้ ฉายให้เห็นภาพว่าการเอาวินัยมาแลกกับ ไอ้มูลค่า ตัวของท่านเนี่ย เพื่อจะแปลงเป็นเงินเนี่ย มันไม่ได้ยากลำบากหรอกครับเพียงแต่ว่า ท่านต้องปรับตัวก่อน นะ ไอ้เวลาปรับตัวได้แล้วท่านจะไม่อยากกลับไปอีกเหมือนเดิมเอาง่ายๆ อะไรที่เป็นของอนาคตเนี่ยถ้าเผื่อว่า มาบอกเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนปัจจุบันจะต่อต้านเพราะเป็นเรื่องอนาคตที่เขาไม่เข้าใจ แต่พอเขาได้ใช้ได้อยู่แล้วเขาจะไม่กลับไปแบบเดิมอีกแล้ว เข้าใจใช่ไหม ยกตัวอย่างง่ายๆก็รถยนต์อย่างเงี้ย เป็นไงถ้าทุกคนอยากได้ถูกไหม แต่ก่อนที่มันจะออกมามันถูกต่อต้านไอ้รถยนต์เนี่ยเข้าใจนะมันถูกต่อต้านนั่นแหละคือคนในยุคนั้นไม่เข้าใจพอมีรถยนต์แล้วเดี๋ยวทุกคน ต่อไปก็เป็นโดรนละยุคโดรน กับชุด ไอ้ jet suit jet suit มันก็จะเป็นคนละยุคกันไปนะ เพราะนั้น ฟังผมไว้ก่อนอย่าเพิ่งต่อต้านแอนตี้ผมถึงบอกว่าทุกคนต้องมีมารยาทในการฟัง นะ ฟังวิสัยทัศน์ที่ผมนำเสนอเนี่ยต้องมีมารยาท ฟังไว้ก่อน นะ เอาละ กำลังจะบอกว่า ก่อนที่ท่านจะได้10หรือ20ล้าน ท่านจะต้องแสดงตัวแสดงตนแสดงเจตจำนง นั่นคือแสดงการรับผิดชอบ ในวินัย เป็นอันแรกก่อนคล้ายๆเป็น งานแรกเล็กๆก่อนที่ท่านจะได้คนละ 72,000 อ่ะ นะท่านจะได้คนละ 72,000 นะฮะทำไมต้องเป็น 72,000 ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า มันมาจากการทำ กำหนดทำปฏิวัติ นะคำปฏิวัติ10ปฏิวัติเพราะเราอยู่ในยุคร10เป็นยุคสกาวิไลที่ต้องติดตั้งของใหม่ทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่เขาเรียกปฏิวัติปฏิวัติไม่ใช่เป็นคำน่าเกลียดน่ากลัว ปฏิวัติคุณต้องดีใจมันต้องทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่เหมือนเวอร์ชันอะทิ้งเวอร์ชันเก่าได้เวอร์ชันใหม่อันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าใช้ศัพท์ปฏิวัติแล้วท่านตกใจกัน จริงๆมันต้องดีใจเอาได้ของใหม่ดีกว่าของเก่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นะเข้าใจนะนั่นแหละ ทีนี้10ปฏิวัติประเทศไทย คือมี10ทีมมาปฏิวัติประเทศไทยและในทีมเราก็จะแบ่งเป็นอีก10กลุ่ม ก็ทั้งหมดก็มี40กลุ่มที่จะต้องปฏิวัติ โดย30กลุ่มนั้น ดูแลกระทรวงต่างๆภายในประเทศอีก10กลุ่มนั้นเป็นกระทรวงใหม่ที่จะต้องเกิดขึ้นนั่นเป็นแบบนั้นนะ ใครอยากได้ใครอยากเข้ามาทำก็เชิญเข้ามาเลยนะ มาสมัครเลยนะ ทีนี้ ไอ้ปฏิวัติ10ทีมเนี่ย ผมให้ประชาชนลงทุน ทีมละ2บาทถูกมาก นี่ ท่านใช้การลงทุน10ปีนะทำไมต้อง10ปี เพราะเราหลงทางมา90ปี ประเทศเราหลงทางมา90ปีตั้งแต่คณะราษฎรไปล้มร.7แล้วร.7ให้อำนาจประชาชนประชาชนไม่ได้ใช้มาตั้ง90ปี ไม่ได้ใช้มาก็ตีว่า90ปีแล้วกันมันมาล้มอ่ะจริงๆแล้ว88ปี เพราะว่าร.7บอกให้มันแก้ไขมันไม่ยอมแก้ไขอ่ะ2ปีร.7เห็นชัดเจนแล้วมันเจตจำนงมันชัดเจนก็สละราชประท้วงมัน มันก็ไม่สนใจ <laughs> นะเป็นอย่างนั้นเอาละเราไม่พูดถึงไอ้ตรงนั้นละจะมาพูดถึง ทำไมประชาชนจะต้องลงทุน10ปีเพราะเราหลงทางมา90ปีเหลืออยู่10ปีจึงครบรอบ100ปีเพราะฉะนั้นเมื่อครบรอบ100ปีที่ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองนั่นแหละเราจะประกาศอลังการยิ่งใหญ่จัด10วัน10คืน ฉลองยุคศรีวิไลที่แท้จริง ฉลองยุคศรีวิไลที่แท้จริงนะ เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าลิขิตประเทศมันมีไง ดังนั้น งานเนี่ยประชาชนทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นการสร้างกิจดาภินิหารเกิดขึ้นนั่นเองให้กับประเทศไทยนะสร้างกิจดาภินิหารเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะเป็นแบบนี้10วัน10คืน โดยประชาชนลงทุน10ปี นะด้วยการ ให้เงินทีมปฏิวัติ ทีมละ2บาท ทีมละ2บาทนะ ต่อวันวันละ2บาทท่านจ่ายวันละ2บาทอ่ะทีมมี10ทีมก็20บาทนะพูดง่ายๆมี10ทีม20บาทถามว่าทำไมต้อง2บาทเพราะว่า อยู่ในการกู้ชาติครั้งที่2อยู่ในขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ในยุค AI คือจะมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากนี่เกิดขึ้น ในยุค AI เพราะประเทศปัจจุบันมันละไม้คล้ายเหมือนไม่ต่างกับกรุงศรี ไม่ต่างเลยนะครับ เพราะว่า ผู้นำประเทศก็คือรัฐบาลหนึ่งงอนแง่น นะก็เห็นอยู่แล้วสภาพนะงอนแง่นงนเงียนไป นะ แล้วไอ้พวกข้าราชบริพารทั้งหลายพวกก๊กพวกเหล่าพรรคการเมืองทั้งหลายมันก็เหมือนกันตบัดสัตว์มันพร้อมผสมพันธุ์กันเป็นพันธุ์ใหม่ มันไม่มีมาตรฐานเลยมันพร้อมจะ คิดประดิษฐ์อะไรขึ้นมามันก็คิดเอามาใช้ได้ดื้อๆนะแล้วมันก็เปิดอาซาให้นอมินีเข้ามาเต็มศัตรูก็มาล้อมกรุงศรีเต็มก็คือนอมินีเต็มประเทศไปหมดแล้ว ความมั่งคั่งประชาชนก็ไม่มีประชาชนก็อดอยาก ประชาชนอดอยากก็เหมือนชาวกรุงศรีอยุธยาไม่เนี่ยมันทุกอย่างมันอยู่ในเกณฑ์กรุงศรีอยุธยาที่จะต้องทิ้ง ก็คือทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนั่นเองการทิ้งประเทศไทยปัจจุบันก็คือทิ้งกรุงเป็นการเลียนแบบตามกรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้าตาก ไม่ใช้แล้วไม่บำรุงไม่ใช้ไม่สานต่อก็คือทิ้งเลย นั่น แล้วมันก็ตรงกับยุคร10ที่ ร10จะต้องติดตั้งของใหม่ทิ้งของเก่าก็เหมือนร10พระองค์ท่านก็ เข้ามาก็เปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่างๆแล้วก็ส่วนที่เป็นรูปธรรมท่านก็รื้อสมานนางเรื่องไม่ใช้เลยที่ติดกับวังของท่านอ่ะ รื้อไปเลย ติดกับวังสวนจิตรลดาท่านรื้อไม่สานต่อทำยังใหม่ ไอ้เขาดินเหมือนกันไม่สานต่อรื้อใหม่ตึกรัฐสภาเหมือนกัน หรือไม่ต้องมาทำ ก็จึงมาตั้ง ไอ้สภาใหม่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อสัปปายะสภาฐานไง นะแต่ทีนี้ผม มาต่อยอดอีกมาต่อยอดเพราะว่าเรา10ท่านมีอำนาจแค่นั้นทำได้แค่นั้นแต่ประชาชนนั้นมีอำนาจธิปไตย อำนาจสูงสุดสูงกว่าพระมหากษัตริย์อีก ดังนั้นประชาชนเลยต้องรับผิดชอบที่จะต้องทำในยุคร10ให้มันเป็นยุคสกาวิไลใหม่เอี่ยมอ่องก็คือทิ้งของเก่าที่ตั้งของใหม่เพราะนั้นก็ต้องทิ้งประเทศไทยใหม่หมดเลยรวมทั้งรัฐสภาตรงใหม่มันก็ทิ้งกัน ไม่ใช้ที่นี่ไม่ใช้รัฐสภานะฮะเราใช้ระบบ4ฐานมันไม่ได้ใช้ระบบสภา ตึกรัฐสภานั้นเดี๋ยวไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันจะไปใช้ทำอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง รัฐสภาของที่นี่เป็นบ้านทุกหลังเป็นสภา บ้านทุกหลังเป็นสภาแล้วก็มี องค์การตำบลมหาอำนาจทุกตำบลนั่นเป็น เหมือนออฟฟิศของสภาของตำบลนั้นนะ บ้านเป็นตัวอาคารสภา นะบ้านเป็นตัวอาคารสภา ส่วนองค์การตำบลมหาอำนาจที่อยู่แต่ละตำบลนะเป็นออฟฟิศของรัฐสภา เป็นออฟฟิศแบบ โหวตการเมืองอ่ะ ถ้าพูดรัฐสภาให้ท่านเข้าใจง่ายๆนะ ลงรายละเอียดแล้วท่านจะงง <laughs> เอาเป็นตอนนี้มันอยู่ในช่วงกำลังอธิบายว่า 72,000 เนี่ยประชาชน ได้อย่างไรมาอย่างไรมาจาก2 บาทในยุคล้อในยุค ขบวนกู้ชาติไปจาก2ก็เลยอ่ะ2 บาท นะแล้วเงินไม่เยอะไม่มาก วันละ20 บาท จ่ายไป10 ปี ก็เป็นเงินเท่าไหร่ ก็เป็นเงิน 72,000 ทีนี้ 72,000 เนี่ย มันเป็นเงินที่ เวลาท่านได้มาเนี่ย ท่านได้มาก็ต้องจ่ายให้กับองค์การตำบลมหาอำนาจ 10,000 นะฮะแล้วก็จ่ายให้กับคนที่เขาออกให้ท่านไปก่อน 1,000 เพราะทุกคนจะต้องลงทุนลงทะเบียนนะ 1,000 นะมันมีเงินลงทะเบียนอีกอันหนึ่ง1,000แล้วถ้าเกิด1,000ท่านไม่มีถ้าที่นี่ให้ติ๊กว่าไม่มีเงิน อย่างผมเนี่ยลงทุนผมก็ต้องติ๊กไม่มีเงินเพราะผม ไม่มีจริงๆไม่มีรายได้ไม่มีรายได้เงินที่จะมาจ่าย 1,000 บาทขนาดผมเป็นคนคิดระบบคิดมาตรฐานใหม่ผมยังไม่มีเงินค่าสมัครไอ้ค่าลงทะเบียน 1,000 เลยผมก็ต้องติ๊กเหมือนกัน นะผมก็ติ๊กเหมือนกันทีนี้ไอ้คนที่มาออกให้ท่านนะคือพวกกองทุนทั้งหลาย พวกเล่นหุ้นเล่นเทรดเล่น ซื้อบงซื้อบอนด์พวกฝากเงินในแบงก์พวกนั้นนะมันได้ดอกไม่เท่าไหร่ พวกนี้ก็ไม่รอกินดงกินดอกหรอก มาที่นี่แสวงหาตรงไหนมีให้ผลกำไรเขาจะออกให้ท่านจะออกให้ประชาชนก่อน ออกให้ท่านไป 1,000 แล้วเขาก็ได้ 4,000 ได้3เท่าไงเขาก็ต้องเอาหรือไม่ก็ ให้ไปเลย 5,000 ก็ได้ เนี่ยเขาต้องออกให้ท่านเขาจะดีใจเขาจะขอบคุณด้วยซ้ำไปโอ้ยขอบคุณขอบคุณ นะ ประกันสังคมตอนนี้กำลังแย่เงินไม่พอใช่ไหมเขาก็ต้องมาออกตรงนี้ให้ อย่างเงี้ย มันจะเกิดเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไม่มีเงินก็ติ๊กไม่มีเงินจะมีคนออกให้เวลาท่านได้ 72,000 ก็จ่ายเข้าไป 4,000 ส่วนอีก 10,000 นั่นให้กับ องค์การตำรวจอำนาจเพื่อเขาจะจัดการดูแลพวกง่ายองค์การตำรวจอำนาจคือ สำนักงานของประชาชนอะ สำนักงานการปกครองแบบประชาธิปไตยสูง ก็ต้องมีเม็ดเงินอันนี้มาหมุนเวียน นะ แล้วตัวบ้านท่านเป็นตัวอาคาร สภา สูงสุดเป็นสภาสูงสุดเพราะใช้อำนาจสามดุลของประชาชนสูงสุด นะ แล้วใช้อยู่2 ปีนะมาสูงสุด2 ปีในช่วงเปลี่ยนถ่าย พอครบ2 ปีแล้วก็จะเป็นสภาที่มี2บ้านก็จะมี2ดุล มี2ดุล นะครับเป็นแบบนั้น เพราะว่าศาลเขามีหนึ่งดุลอยู่แล้วไงบ้านก็จะมี2ดุล2ดุลก็นำประเทศแล้วบริหารประเทศอยู่แล้ว นะก็เป็นปกติ แต่จะแจ้งให้ทราบว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ตอนต้องเคารพเพลงชาติก่อนนะ <laughs> ต้องเบรกกันอยู่เรื่อยเลย